สวัสดีค่ะพบกับ Freshliday ชีวิตสดใหม่ทุกวัน เปิดประสบการณ์ใหม่ไปด้วยกันกับพ่อลูกลุยสวน วันนี้จะพา เอฟ ซี ไปเก็บเสาวรสกัน ไม่ได้เก็บมาหนึ่งอาทิตย์แล้วน่าจะร่วงเยอะเลย
ใช่ แล้วก็ปลูกทิ้งไว้ แล้วรอมันร่วงเสร็จแล้วก็ไปเก็บ โอเค let's go เราเก็บ อ่า เราเก็บแล้วเดี๋ยวเราก็ชิมเลย ไป ไป let's go
Let's go.
โอ้
ว้าวร่วงเยอะมากเลย เอฟ ซี
ป๊าป๊าว่ามีลูกที่เสียเยอะเลยนะเนี่ย เพราะเราไม่ได้มาเก็บได้หนึ่งอาทิตย์ฝนตกมันก็เสียไง โอเค มาเก็บกันเถอะ นี่ไง นี่ อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าเตรียมผ้ามาด้วย เดี๋ยวเราเช็คก่อน
ว้าว
เช็ค อ่ะ หนูเตรียมตะกร้ามา
ทาดา
อ่า โอเค เก็บ อือฮึ ลูกนี้เสียแล้ว อุ้ย เคดี้มา อ่า นี่ลูกหนึ่ง โอเค เดี๋ยวป๊าเก็บให้ ลูกหนึ่ง โอ้โห ข้างบนเยอะเลยลูก อ่ะ หนูไปเก็บข้างบนแล้วกัน เดี๋ยวป๊าเก็บจากข้างล่างขึ้นไป
โอเคค่ะ
ลูกที่เสียไม่เอานะ
ป๊าป๊าคะลูกนี้ยังกินได้อยู่ไหมคะ ใหญ่มาก
ใช้ได้อยู่ลูก ถ้ามันไม่เสียเนี่ย ถ้ามัน ถ้ามันเสียคือมันจะเน่าแบบนี้ ถ้าไม่เสียหนูเก็บได้เลย อ่า ลูกนี้ยังไม่เสีย
ยังไม่เสีย อันนี้ก็ไม่เสีย
อ่ะ เดี๋ยวป๊าช่วยเก็บ
อันนี้ก็ไม่เสียแต่ต้องเช็ด
โอ้ ดูสิเสียเยอะเลยอ่ะ
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวต้องมาดูทุกสามวันแล้วแหละลูก เราทิ้งไว้หนึ่งอาทิตย์อย่างเงี้ย ดูสินี่ก็เสียแล้ว อันนี้ไม่เสีย หอมมากเลยอ่ะ เก็บ ลี่
จ้า
ข้างบนนี้ป่าได้ตั้งสามลูกนะ
กำลังจะเดินไปหาเรา
เนี่ย ข้างบนยังมีอีกเยอะเลย เราต้องมาดูทุกๆสามวันน่ะ โอเค
โอ้
อุ้ยอุ้ยตกแล้วตกแล้ว ถือตรงๆ
<laughs>
โอเค สี่ลูก โอ้ยนี่เสียแล้ว โอเค
เยอะพอสมควรเลยนะเนี่ย
ใช่ ไหวไหม ถือไหวไหม
ไม่ไหว
โอเค ช่วยถือ นี่เราเก็บได้
จะไม่เอลิถือแบบมีพลังซูเปอร์พาวเวอร์เลย โอเค เอฟ ซี แล้วก็เก็บมาเยอะพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราจะไปนั่งกินกันนะคะ
โอเค ไป
แล้วก็เตรียมน้ำผึ้งกับพริกเกลือมาด้วย เดี๋ยวเราจะกินกันสดๆตรงนี้เลย เอฟ ซี จุ๊บจุ๊บ
โอเค มา นี่เราเตรียมช้อนมาด้วย อ่ะ หนูถือช้อนไว้ก่อน
ว้าว
นี่ของหนู นี่ของป๊าป๋า ทีนี้ มา อ่าป๋าเลือกลูกหนึ่ง เลือกเลือกเลือกนี้ให้หนู
นี่เรื่องนี้ใหญ่ๆ
โอเค เดี๋ยวมาหั่นก่อน นี่อันนี้ของแอลลี่ก่อนนะของแอลลี่ก่อน
จะเปรี้ยวไหมเนี่ย
ธรรมชาติของสับปะรดมันเปรี้ยวเปรี้ยวนำ
แต่ถ้าใส่น้ำผึ้งก็หวานเจี๊ยบ
ว้าว จูซี่จูซี่เลยดูสิ
ไหนขอดูหน่อย้
วู วูวูไปหนึ่ง
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
ว้าว โอ้โห ดูสิ
โอ้โห
เอางี้คนละครึ่งแล้วกัน <laughs> หนูเอาชิ้นเล็กชิ้นใหญ่
เอาชิ้นเล็ก
ชิ้นเล็กอ่ะ โอเคเดี๋ยวมาเก็บมีดก่อน
จะมีที่พอยใส่น้ำผึ้งไหมเนี่ย
โอเค นี่ของป๋าวางไว้ตรงนี้ก่อน อ่ะป๋าปรุงให้หนูกัน
กาง
มา โอเคนี่น้ำผึ้งอ่า จูซี่จูซี
เอาเยอะๆเล่ยนะ ว้าว
โอเค เดี๋ยวใส่พริกเกลือนิดหนึ่งลูก
ค่ะ
อ่า อันนี้พริกเกลือพริกเกลือนี่คือเราป่นป่นเป็นผงมาเลย ใส่พริกเกลือนิดนึงของแอลลี่ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเผ็ด
กินไปเร็วกินไปเร็วกินไปเร็ว
อ่าทีนี้ผสมเลย อ่ะทีนี้มาดูของผมฮะอ่าอันนี้ผสมเลยผสมแล้วชิมกัน ผสมเลยผสมให้เข้ากันเลย
มาผสมแล้วกินเลย
โอ้โห <laughs> น้ำผึ้งเยอะไปไหมเนี่ย
เออ ไม่น่ากินได้กินถ้าเกิดว่ากินอ่ะน่าจะหกแน่ สาบานได้เลยหก โอ้อู้
โอ้โหแล้ว
โหจริงๆด้วย
ชิมสิ
อืม เปรี้ยวมาเลย
<laughs>
แต่ยังไงก็หวาน
เปรี้ยวแซ่บเปรี้ยวแซ่บใช่ไหม
อืมเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน
แอลลี่เป็นคนที่ไม่ชอบไม่ค่อยชอบกินเปรี้ยวเลย แต่คุณพ่อชอบ อ่า นี้
อืม
ใส่พริกเกลือ พริกเกลือเยอะหน่อย นะ ทีนี้ก็ตามด้วย หนูไม่ต้องกัดเมล็ดก็ได้นี่หนูกลืนเลย แซ่บไหม นี่ก็ใส่น้ำผึ้งนิดนึง พอไม่ต้องเยอะ งั้นนี่ชอบกินแต่น้ำผึ้งแล้วเนี่ยไม่ใช่สับปะรดแล้วเนี่ย โอเค
เสร็จปุ๊บก็ตักขึ้นมา
แต่น้ำผึ้ง
อืม
อ่าช้อน นี่มาดูกัน นี่ครับ พริกเกลือผสมน้ำผึ้ง โอเค เสร็จปุ๊บ ให้ตากล้องชิมก่อน เร็ว
อืม
เปรี้ยวจูซี่จูซี่ใช่ไหม
อืม
ชิมไหมตากล้องของเอลลี่ ของเอลลี่จะหวานกว่า
ที่จริงไม่เปรี้ยวเลยนะ
อืม ไม่เปรี้ยวเลยแม้แต่สับปะรดยังหวานหวานเลย
เออ ไม่เปรี้ยวเลยนะ
ออกหวานเลย
แต่ว่าเอลลี่ว่าเปรี้ยวนะ
แต่ลี่เป็นคนที่ไม่ชอบเปรี้ยวอยู่แล้วไงโอเคแล้วกินสดอย่างเงี้ย อืมอร่อย น้ำผึ้งผสมพริกเกลือหน่อยโอเคนะ ดูดูดู
ตาปา กันไป
กำเปย
ติ้ง
ไปจะได้อีกอ่ะ
ขอด้วยป้อนด้วย
โอเค
เอาเรื่องนี้สิครึ่งหนึ่งของเอลลี่ มาเดี๋ยวไอ้จะเอาลูกมาละทั้งหมดนี้ เอฟ ซี กินเลย
เอฟ ซี กิน
อ๋อพูดผิดพูดผิด
ให้มามีกิน
<laughs> ให้ตากล้องกิน
ให้มามีกิน ตากล้องก็มามีนั่นแหละ มามีก็ตากล้องนั่นแหละ คุณเอาไหมคนละครึ่ง
ส่วนอันนี้ก็ทำการบอกบ๊ายบายได้เลย
อืม คุณป้อ
ปู อืมลูกนี้น่าจะแซ่บอีหลี
อ่ะ เปิดมาแผ่นแทนโอ้โหเต็มน้ำเต็มเนื้อ เดี๋ยวกัน
ลูกนี้ของฉัน
เหมือนเดิม
ลูกนี้ของฉันลูกนี้ของฉัน
จะเอาอีกเหรอ ไม่ใช่ไม่ชอบเปรี้ยวเหรอ
ถึงจะไม่ชอบเปรี้ยวจะทูแต่ว่าถ้าอร่อยก็กิน
อ่าใส่พริกเกลือเยอะๆหน่อย โอเคเอาพริกเกลือไหม
อืม
เอาน้ำผึ้งอย่างเดียวอ่ะ
ใช่ นี่เป็นคนติดหวาน
ชีวิตนี้ติดหวานใช่ไหมมา
อืม ว้า
อ่าใส่น้ำผึ้ง
ว
วันนี้บรรยากาศดีเนาะ นั่งกินเสาวรสใต้ต้นไม้ชิลๆเย็นสบายใช่
บรรยากาศดีเนี่ย <laughs> บรรยากาศชิลๆเลย
เนี่ย ร่มเลยอ่ะ
อือฮึ โอ้โห ดูสิพี่รักมา เดี๋ยวนี้ป้อนคุณกิน ดูสิจูซี่ไหม
อืม
จูซี่จูส
อ่ะ
อืม
ชอบไหม
อืม เดี๋ยวปอกให้หมดแล้วเทใส่ถ้วย
อืม
ผสมเลย
ผมชอบนะ
อืม จะเก็บไว้นิดนึงไปทำน้ำเสาวรสโซดาอืมน้ำผึ้งเสาวรสโซดา
น้ำสับปะรดกันเนาะ อืม มาที่รัก อ่าจูซี่จูซี่เลยมา มาเร็ว โอเค
อืม
อร่อยไหม
อืม อร่อยมาก อร่อยไหมคะคนสวย
อร่อยมากเลยค่ะมันคือนางแบบค่ะ คำอะไรล่ะคะ
หลงตัวเองอ่ะ
อืมหมดละ
ไม่ได้หลงค่ะสวยจริงๆค่ะ
อืม ยุงกัดป่าๆตรงเนี้ย ดูสิแดงเลย
หนูก็ให้มันแมว
พอละพอละพอละ
อุ้ย
อืมอุ้ยหกเลยหนูกินหมดไหมไม่หมดป่ากิน
หมดอยู่แล้ว นี่คือวิธีของสโนว์บอยที่กินแอปเปิลเขากิน นม
โอเคเดี๋ยวพา เอส ซี ไปเก็บเดี๋ยวพา เอส ซี ไปเก็บมะละกอกันต่อไป let's go
เย้
ไป ไปเร็วลูกไปเร็ว
มาแล้วค่ะ
ตามมา
ลา ลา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  ลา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 
ไป ลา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 
ลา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 
ขึ้นมาเร็ว นี่เออขึ้นมา
จริงๆอันนี้ไม่ได้ใช้แรงเลยนะเนี่ยก็แค่ตอบปลาลาปลาดึงขึ้น
แล้วเราจะเก็บยังไงอ่ะ เก็บไม่ถึง
ก็ให้หนูขี่คอปลาหน่อย
เอางี้เดี๋ยวดูขี่คอแล้วเก็บนะ
หนูก็เพิ่งบอก
โอเคไหม ว้าว ไม่ถึง ไอ้ป่าลองอุ้มหนูสิ อุ้มหนูมา
อุ้มเลยอุ้มเลย
อ่ะ
อุ้มเลย
ถึงไหม
กางเกงหนูจะหลุดแล้ว
<laughs> ถึงไหม โอเคหมุน หมุน เอออย่างนั้นเลยงัดขึ้นเลยงัดขึ้นสูงๆเลย โอเค <laughs> เกือบตกเอามา โอเคได้แล้วหนึ่งลูก เออเดี๋ยวป้าเหนื่อย เออวางก่อน
ว่าเจียว ว่าเจียว
โอเค
เดี๋ยว
ได้แล้วหนึ่งลูกเลยสองลูก อ่ะเก็บไว้วางไว้นี่กัน มา หนูงัดขึ้นเลยนะลูกนะ โอเคไหม ปัดจากตรงนี้
นี่อยู่นี่ตื้อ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 
โอเคงัดขึ้นเลย
อุ้ยเอาไปกำลังแรง
เออ
อย่าจับขาหนูตรงนั้นแน่นมาก
โอเค อย่าให้ตกนะ
ได้แล้ว
โอเค
ร่วมมือกันได้ดี
<laughs> ได้สองลูกแล้ว วางไว้นี่กัน
พักหน่อยก็ได้นะคะ
ลูกที่สาม ไหวไหมลูกสาม
อันนี้โชว์ฝีมือลิงน้อยปีนขึ้นไปเลย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เรา
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เอาลูกไหนดีอะ
นี่ไงนี่ไงฝั่งข้างล่างอ่ะสุกๆลูกหนึ่งไม่ใช่ฝั่งข้างล่างเลยนู่น
ไหน
ฝั่งนี้
มองไม่เห็น
<laughs> ฝั่งนี้นี่นี่นี่ฝั่งนี้
ไหน จะเอายังไงเดี๋ยวมันก็ตกเลย
โอเค ดันมันตกเลยเดี๋ยวป๋าไปเก็บ
โอเค อื
โอเค ลูกนี้ดู ดูเหมือนจะไม่ได้ โอ้เหนื่อย เหนื่อยไหม
เหนื่อยเดี๋ยวกลับบ้านจะเอานี้ไปทำเป็นน้ำเย็นกิน
อ่าเดี๋ยวลูกนึง ลูกนี้ทำไงอ่ะ
ก็เอาแค่สองลูกง่ายๆ
เอางี้ป๋าปีนขึ้นไปไหม แต่ป๋าจะปีนยังไงอ่ะ
ปีนเลยปีนเลย
อ๋อป๋ารู้ละ
ถ้าเกิดว่าหนูเป็นลิงป๊าป๊าก็เป็นลิง
อ่ะป๋ารู้ละ ป๋าจะดันมันตก
ไอเดียดีนี่
โอ้ยแตกแล้ว
โอเคลูกนี้ไม่เอาละ ปล่อยทิ้งไว้ตรงนี้แหละ
ให้นกมากินแล้วกัน
โอเคฝั่งนู้นก็สุกแล้วลูกเดี๋ยวไปเก็บ ถ้าเราไม่เก็บอะเดี๋ยวนกก็มากินหมดอะเราก็เก็บไปเก็บแล้วกันไปไปเก็บฝั่งนู้นต่อไป let's go โอเค ต้นนี้ไม่ค่อยสูงมากแล้วมีกิ่งก้างเยอะเดี๋ยวให้เจ้าลิงน้อยปีนขึ้นไป
เอ็ดจิ้ง
ไป เอาไปเลยเดี๋ยวป๋าเดี๋ยวป๋าพยุงไว้ให้ไปเร็ว
อุ้มหนูขึ้นไปก่อน
เหยียบ อืม อ่ะเหยียบตรงนี้
อย่าเจ็บหลังเจ็บหลังเจ็บหลัง
ไม่อันนี้ไม่เก็บเก็บลูกนู้นถึงไหม
ถึง แต่ว่าหนูไม่ได้เก็บนะป๊าป๊าต้องไปเก็บข้างล่าง
อ่า หนูอย่าให้มันตกดิ อย่าให้มันตกดิหนูต้องเอาแล้วมาให้ป๊าป๋า
โอเค
โอเคเอาเท้าเอาเท้านี้ขึ้นไป เออเหยียบขึ้นไปเลย
เดี๋ยวไม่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 
ไม่เหยียบขึ้นไปเลยเหยียบขึ้นไปเลย ตรงนี้
โอ้โหแล้วหนูจะลงได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวป๋าอุ้ม โอเค
ตอนนี้ข้าได้รู้แล้วว่าข้าคือตัวอะไรกันแน่
ลิง <laughs> อาจจะลิงน้อย
ช่วยด้วย
จะลิงน้อย <laughs> อยู่ขั้นบนเป็นลิงเป็นกวาง อ่ะเก็บมา งัดขึ้นไปเลย อ่ะเดี๋ยวป๋าจับไว้เดี๋ยวป๋าจับไว้หนูจะไม่ตก หนูตกได้มะละกอห้ามเสียเร็ว ล้อเล่น <laughs> เร็ว มาเร็ว
เดี๋ยวงอนหรอกนะ
ห้ามตดนะ
โอเคเดี๋ยวตัวให้ดม
<laughs> อีอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ
โอ้ลูกนี้ใหญ่ลูกนี้ใหญ่
มะละกอเกือบตก เอามา โอเคเราได้มะละกอแล้วกลับกันเถอะบ๊ายบาย
อ้าวแล้วหนูอ่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วยหนูไม่อยากจะอยู่บนนี้
<laughs> บ๊ายบายอลี่ ลงเองเป็นไหม
ถ้างั้นหนูก็จะไปสล็อตแทน
สล็อตนี่ช้าเลยนะ มา
เดี๋ยวหนู หนูน่าจะ
มันจะไปฝั่งไหน
เดี๋ยวจะไปฝั่งนี้หนูก็เค้กกันเลยเถอะ
ไปได้เหรอ เอามา ลงมา มาเร็ว มา มาเร็ว
ทุลักทุเลมาก
อืม
อ้า
ไม่ไม่ลงไม่ลง
พอ
ไม่ลง
ลงได้แล้ว
มาละ
โอเค
ภารกิจสำเร็จเก็บสับปะรดกับเก็บมะละกอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของพวกเราบ๊ายบา
โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ย อุ้มหน่อย
ไม่อุ๊บ
อุ้มหน่อย
มีมะละกอต้องเอาเยอะเลยเดินกลับไป